สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกท่านมาชมตัวตู้สำนักงานขนาด ยี่สิบ ฟุตนะคะ ที่มีห้องน้ำในตัวค่ะ ในส่วนของตู้ใบนี้นะคะ จะเป็นตู้ขนาด ยี่สิบ ฟุตค่ะนำมาตัดเจาะทำสีนะคะ โดยลูกค้าสามารถเลือกสีได้ทั้งภายในและก็ภายนอกนะคะ ตัวนี้นะคะลูกค้าเลือกเป็นสีส้มนะคะ ตัดขอบสีฟ้าค่ะ หน้างานนะคะ ลูกค้าสามารถนำตัวสายไฟเสียบเข้า power plug ด้านขวามือของเรานะคะ แล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะ ตัวประตูนะคะเป็นบานสวิงจากผนังตู้คอนเทนเนอร์เดิมนะคะ มีตัวลูกบิดนะคะ มีกุญแจหมด สาม ดอกด้วยกัน เดี๋ยวพาไปชมด้านในกันนะคะ ในส่วนของภายในนะคะก็คือเข้ามาถึงภายในนะคะ ตัวผนังนะคะ แล้วก็ฝ้าเพดานนะคะ กุฉนวนกันความร้อนหนึ่งหนา หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็ปิดทับด้วยสมาร์ทบอร์ดค่ะ หน้าต่างนะคะ เป็นหน้าต่างบานเลื่อนคู่นะคะ ไซส์ หนึ่ง เมตรคูณหนึ่ง เมตรนะคะ มีมุ้งลวดในตัวค่ะ ตัวพื้นนะคะ เป็นพื้นกระเบื้องยางสีเทานะคะ ตัดขอบบัวสีดำค่ะ ในส่วนของพื้นกระเบื้องยางลูกค้าสามารถเลือกสีได้เช่นเดียวกันนะคะ พื้นที่ใช้สอยภายในนะคะ อยู่ที่ สิบห้า ตารางเมตรค่ะ โดยระบบไฟฟ้าของเรานะคะ เข้ามาถึงนะคะ ก็คือเปิดสวิตช์ไฟบริเวณนี้นะคะ มีไฟฟลูออเรสเซนต์นะคะ ทั้งหมด สอง ดวงด้วยกันนะคะ เป็นไฟแสงสว่างภายในห้องนะคะ แล้วก็มีตัวไฟนะคะ ที่เป็นปลั๊กไฟนะคะ ทั้งหมด สอง จุดด้วยกันค่ะ ตัวสวิตช์ไฟนะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สอง อย่างด้วยกันนะคะ คือเปิดตัวพัดลมดูดอากาศนะคะ แล้วก็เปิดตัวไฟแสงสว่าง เบรกเกอร์นะคะ เป็นยี่ห้อ Power Max ค่ะ รับประกัน ห้า ปีค่ะ พัดลมดูดอากาศนะคะ เป็นยี่ห้อ Victor รับประกัน สาม ปี ปลั๊กของเราเป็นแบบ สอง ช่องเสียบนะคะ แบบนี้เลยนะคะ ไฟแสงสว่างก็เป็นฟลูออเรสเซนต์หลอดยาวนะคะ ประหยัดไฟมากๆเลยค่ะ พาไปชมในส่วนของห้องน้ำนะคะ ก็คือจะแยกตัวสวิตช์ไฟออกจากตัวห้องนะคะ ก็คือจะมีประตูนะคะ บานสวิงนะคะ ที่เป็นใช้แบบห้องน้ำกันน้ำเป็น ยู พี วี ซี นะคะ เข้ามาด้านในนะคะ พื้นนะคะ พื้นปูกระเบื้องเป็นกระเบื้องแบบเซรามิกนะคะ สุขภัณฑ์ครบชุดค่ะ มีชักโครก อ่างล้างมือ พัดลมดูดอากาศ แล้วก็ฝักบัว ระบบไฟฟ้ามีไฟฟลูออเรสเซนต์ภายในตัวของตัวเองด้วยนะคะ ใครสนใจสั่งทำตัวตู้นะคะ สำนักงานแบบมีห้องน้ำแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเรามาได้ที่ ศูนย์ แปด เก้า หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม เจ็ด เจ็ด สาม หรือแอดไลน์มาที่ แอท ไทยคอนเทนเนอร์ ได้เลยค่ะ